ครับสวัสดีครับผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็มาทำดอกอัญชันนะครับ ผมเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้มันว่างนะครับว่างประมาณ2ไร่ก็นะครับทำดอกอัญชันทั้งหมดเลย ครับตอนนี้ก็อัญชันก็เริ่ม ครับเริ่มมีดอกละปลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เดือนกว่ากับ2เดือนนะครับ ก็เริ่มออก แล้วเนี่ยนี่อัญชันนี่ก็คือฟางอัญชันทั้งหมดเลย นะครับ ทำเพื่อฆ่าเวลา ยามเราว่างแล้วก็มานี่ นะครับ นี่ก็อัญชัน ดอกก็เริ่มออกแล้ว เป็นดอกหลายชั้นนะครับผม นี่ ต้นแค่นี้มันออกแล้วนะนี่ เห็นไหมครับต้นแค่นี้ ออกแล้วนี่ดอกมัน นี่ครับดอกอัญชัน นี่เขาเรียกว่าดอกอะไรดอก กีบซ้อนหลายชั้นเหรอ นะครับ นี่ ที่ผมทำ นะครับ ยังหาหลักไม่เสร็จนะครับ เพราะว่า ต้องให้คนไปช่วยตัดหลัก นะนี่ นะครับ ก็เริ่ม ที่จะขึ้นแล้ว ครับยังอีกเยอะอยู่เอางู้นอีกนะครับ เพราะว่า ทำตามกำลังนะครับทำทีละเล็กน้อยสองคนก็ไม่ยายช่วยกัน นะครับ นี่ ครับ ความสูงนะครับ บอกคุณปลูกสูงเท่าไหร่ปลูกเอาที่เราเก็บได้อะ1.50 เมตรก็พอแล้วเนี่ย ความสูงแค่1.50 เมตรก็พอ พอเราเก็บได้นะครับ ถ้าสูงเกินไปเราจะ เก็บไม่ถึงไงทำเป็นแถวเนี่ย ทำเป็นแถวแถวเราก็เก็บฝั่งนี้ก็เก็บฝั่งนู้นได้ ครับใช้ลวดนะครับ ใช้ลวดขึงด้านบนและด้านล่างเพื่อให้เขาพันขึ้นเดี๋ยวเขาก็ จะเป็นแถวเป็น ตะแกรงตะข่ายให้เราเห็นนะครับ ปลูกนะครับปลูกก็ใช้เมล็ด ในการปลูกเพาะกล้าครับมันเป็นดอกหลายชั้นอะดอกสามดอกซ้อนดอกอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากจะเอาดอกซ้อนเพราะว่ามันเวลาเก็บน้ำหนักมันดีกว่าไง ตอนนี้เหรอ กิโลกรัมละ300นะครับ กิโลกรัมละ300 10กิโลจะได้1กิโลเก็บดอกสดนะ ดอกสด10กิโลจะได้1กิโลนะครับ10กิโลก็เก็บแป๊บเดียวนะครับไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ละ10กิโล เอาง่ายๆว่าเราทำเงินเอาตีว่าวันละ20โล วันละ600บาท อ่ะ วันละ600 600ครับเราก็พออยู่ได้ นี่ฮะ นะครับต้นนิดเดียวเขาก็เริ่มออกแล้วเห็นไหมเริ่มออกดอกนี่ฮะ เขาเริ่มเลื้อยแล้วนี่ เห็นไหม เนี่ยเขาเริ่มออกดอกแล้วอัญชันนี่เป็นไม้ที่ทนแล้งแล้วปลูกง่ายนะครับผมปลูกง่าย หยอดเมล็ดก็ได้แต่ว่าหยอดเมล็ดมันจะช้ากว่าเพาะต้นกล้า เพาะใส่ถ่านมันจะไวนะครับ เนี่ยทำทั้งหมดเลยนะมัน2ไร่ไงแต่ตรงนู้น ไอ้ตรงนู้นแม่รีบปลูกนะครับเมล็ดไม่เกิด ไอ้ตรงนี้เพาะใส่กล้าเอาเนี่ย ไอ้ตรงนี้ประมาณ2งานเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย นะครับ เด่นๆ2งานเนี่ยที่เห็นต้นอยู่นี่นี่เพาะถาดหลุมนะครับ เนี่ย มันก็เลยเกิดดีเห็นไหมครับเกิดดีเป็นแถวเลย นะครับ เอาวันละ20โลเราไม่ได้เอามากมายเอาแค่วันละ20โลเก็บตอนเช้าครึ่งวันพอ เอาวัน ละ600อ่ะเราตีว่าวันละ600พอเราอยู่ได้ นะครับตลาดมีขึ้นมีลงครับถ้ามันออกเยอะมันก็ลด100 200 180อะไรอย่างเงี้ย ครับวันละ500 400 500เราก็อยู่ได้ละนะครับเพราะเราเป็นนายของเจ้าของเองนะ นี่คือปลูกอัญชันเดี๋ยวจะทำค้างให้เขาละเขาเริ่มขึ้นละ นะนี่ฮะ นะครับทำแบบพอเพียงนะครับกินนี้สอนเกียรติสวัสดีครับ